ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยและใต้ล่างคลิปก็มีแฟนเพจ Facebook นะครับผมอย่าลืมกดเข้าไปแล้วก็กดติดตามกดถูกใจกันได้เลยนะครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆและน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Donut Dodo เรานี้เราอยู่กันในเกม Ark survival evolved Mobile กันอีกครั้งแล้วนะครับใน อี พี ที่แล้วพี่พาน้องๆเนี่ยผมไปลงถ้ำนะผมถ้ำเมกาโลซอรัสนะครับผมเนาะเออไปจับเมกาโลเนี่ยผมวันนี้ก็จะมาลงถ้ำกลาง map ป่าเรดวูดนะครับผมซึ่งมันเป็นถ้ำที่ยากที่สุดแล้วเนาะเพราะว่ามันมีไดโนเสาร์เอ้ยไม่ต้องบอกว่าไม่ใช่ไดโนเสาร์ไอ้พวกแมลงนะผมที่มันเป็น อ่าสัตว์จำพวกอะไรอ่ะพวกแมลงมีพิษเนาะมันทำให้เราสลบได้เนาะซึ่งมันก็เป็นถ้ำที่ยากพอสมควรเลยนะครับผมพอๆกับถ้ำเยติเลยนะพี่ว่าโอเคครับผมวันนี้พี่ก็จะมาพาคือพี่ไม่ได้ลงคนเดียวนะผมก็คือจะเอาลูกๆเนาะ ไปด้วยเออนี่เจ้าหมาสามตัวนี้แหละเออเอามาช่วยตบช่วยตีกันมามาดูกันครับว่าการลงแบบเนี้ยมันจะลงได้หรือเปล่านี่ผมจะตายหรือเปล่าเนาะโอเคเนี่ย พี่ก็ได้ไปทำการจับหมาป่านะครับผมมาทั้งหมดสามตัวเนาะก็เดี๋ยวจะมาลงเป็นเพื่อนด้วยกันเพราะว่าลงคนเดียวมันเหงาแล้วก็ปาดเปลี่ยวหัวใจมากนะ <laughs> เดี๋ยวจังหวะเราสลบมันไม่มีใครมาช่วยเรานะเออโอเคไปของที่พี่เตรียมมาก็อาวุธลงคล้ายๆดันเจียนเลยน้องก็มียงมียามีอะไรเนี่ยมาทั้งหมดเลยเออ แล้วก็ลงถ้ำนะครับผมถ้าเกิดน้องๆคนไหนยังไม่ได้รับ quest ของถ้ำเนาะถ้าเรารับ quest เราก็จะได้จะได้ปืนนะครับผมปืนพกน่าจะเป็นปืนพกที่มันกระสุนไม่จำกัดนะครับผมเราก็สามารถเอามายิงแบบไม่ไม่ต้องซื้อกระสุนได้เลยเนาะเออแต่อันนี้พี่จะมาลงแบบวิธีแบบยากๆนะครับผมมันไม่ได้ง่ายนะไอ้วิธีที่พี่ลงอยู่เนี่ยเออไม่ใช่น้องๆแบบเฮ้ยเวลแบบไม่ถึงอ่าของไม่มีเลยมันลองเห็นไอ้โดนัทมันลงได้เว้ยเอาบ้างเว้ยอะไร <laughs> ตายนะครับผม ถ้าเกิดของยังไม่มียังไม่โอยนะครับผมชุดเกราะยังไม่ครบเนาะอย่าเพิ่งมาลงนะนี่พี่เตือนแล้วนะครับผมเออ เพราะว่าวิธีที่พี่ลงนี่เราอาจจะตายก็ได้นะผมถ้าเกิดยังไงน้องๆอยากจะเข้ามาเอาของมาเอา quest อย่างเดียวก็แนะนำนะผมแมงมุมเนาะตะขาบเนาะเออดีที่สุดนะผมเมกาโลเข้ามาไม่ได้เนาะโอเคก็วันนี้พี่ก็จะลงไปด้วยแต่คงจะไม่ได้ขี่หมาป่าเข้าไปกัดเนาะพี่คงจะลงไปช่วยลูกยิงด้วยบวกกันเลยอ่ะเออ โอเคเดี๋ยวดูก่อนพวกมันตามกันมาอย่างมานี่ดิตามกันไปยังเฮ้ย อ่าโอเคตามมาแล้วนะครับผมไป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  โอเคมามันวิ่งให้มันวิ่งตามกันมาเออ ดีมากโอเคไม่รู้จะว่าจะเอามันมาช่วยหรือมันมาเป็นภาระนะเนี่ยพวกนี้ <laughs> โอเคมาเออไปว่ามันเนาะเออมันโอ้ยหืม โอ้โหเล่นดีเผยแมงป่องโอ้โหดูเวลดูเวลด้วยจ้าโอ้โห เดี๋ยวนะไอ้นี่มันเวลหมาป่าเราเดี๋ยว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  เมื่อกี้เห็นเลเวลสี่ร้อยกว่าเลยนะโอ้โหดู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  สี่ร้อยแปดสิบแม่จ้าอุ้ยเวลสูงไปไหนแมงป่อง โอ้โหเหลือสี่พันอือหือ อือหือ อือหือ เอาวะเอาวะเอาวะเอามามาดิเอาวะเออลุมมันลุกลุมมันลุมมันนั่นแหละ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 ลุมมันนั่นแหละสวย โอเค อืมอ่าเราทิ้งคบเพลิงไว้ จะสว่างอุ้ยข้างหน้าข้างหน้ามีตัวข้างหน้ามีตัวนี่ไงยิงไปเสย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 ไป มาดิครับโอ้ยืดมองมองมองเอาหนูลุยลูกมันลุยไม่ได้เว้ย อ่าเดี๋ยวนะ จริงๆพี่เมื่อกี้พี่ยังยิงมันเอาลงไปแล้วไปแล้วครับผมพุ่งแล้วผม โอ้ยพุ่งแล้วอ๋ออ้าวเล็กตัวไปไหนไม่รู้แล้วไปเดี๋ยวไปช่วยลูกขอโอ้ โอ้ยข้างหน้าโอ้ยเดี๋ยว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 เออนี่ไงเดี๋ยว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  เฮ้ยมันโดนลุมเดี๋ยวลูกตายโอ้โหไปเขาไปบวกหมาไอ้หมาดิเออเออเอาเลยลูกลุยลุยลุยช่วยกันลุมช่วยกันลุมเอออืมอืมมาดิมาดิเออโอ้โหเลเวลห้าร้อยเลเวลห้าร้อยเจ็ดสิบโอ้โหแมงป่องโอ้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวสี่ร้อยหกสิบโอ้โหแมงป่อง โอ้ตะคงตะขาบไอ้ไม่มีตะขาบดีไม่มีตะขาบเออโอ้โหนี่สี่ร้อยสี่สิบโอ้โหดูดูดูแต่ละตัวโอ้ยกลุ่มนั้นโอ้เดี๋ยวลูกโดนลุมอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปืนสาดออกมาโอ้โหตัวนี้สามร้อยโอ้ยิงไปยิงไปนี่ห้าร้อยยี่สิบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยข้างหลังเข้าข้างหลังเข้าโอ้ตายตายตลบไหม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 อืมอืมมาดิเออเออเอาดิเออเรียบร้อยครับผมโอเคเดี๋ยวกินน้ำก่อนนะผมถ้าเกิดสมมุติว่าเราค่าน้ำหมดแล้วก็ค่าสลบยังวิ่งอยู่เนาะแล้วเราไอ้กินไอ้ยาลดค่าสลบไปด้วยนี่คือเราสลบอย่างรวดเร็วเลยนะ ต้องบอกว่าอย่าลืมนะผมเอาพกน้ำติดมาด้วยถ้าเกิดเราจะใช้ยากันสลบนะเออ เดี๋ยวไปตามอีกตัวหนึ่งก่อน คือ <laughs> คือเอามาเป็นภาระหรือเปล่าวะเนี่ยเออไอ้หนูมานี่เอาเอาเอาวิ่งเอาหนีอีกเอาเอาเองจะหนีไปไหนล่ะเฮ้ย ก็พ่อหนูมันมีหนูมันมีหนูหนูอะไรในนี้มันไม่มีหนูเอาเอาให้มา ให้มาช่วยตีแมงมุมแมงป่องมันมาไล่จับหนูโอ้โห ตัวนี้ โอ้โหแล้วมันเป็นเป็นตัวจ่าฝูงไม่ใช่ตัวจ่าฝูงเป็นไอตัวน้องด้วยนะเออไอตัวจ่าฝูงนี่เออ โอ้โหให้มันมา ให้มันมาไล่ ให้มันมาช่วยตีแมงป่องแมงมุมมันไปไล่จับหนูไอเด็กนี่เออไหนหนูเองอ่ะ มันไปแล้วครับพ่อ <laughs> มันไปไวเนอะ <laughs> เออไอพวกนี้นี่ไปเลยเราอ่ะมาช่วยพ่อเลยเร็วๆเออ อุตส่าห์เอามาช่วยกันมันไปไล่จับหนูซะงั้น อืม โอเคไม่ตามมาลูกตามมา เออ มาครบไหมเนี่ยเออมากันให้ครบมา แหมเอามาเป็นภาระหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ <laughs> โอเค แมงมุมนี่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  โอ้ยไม่ตัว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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาอีกตัวแล้วโอ้โห เอาเอาเอาวิ่งไงให้พุ่นเลย ดักหน้าดักหลังกันเองซะแหละ อ๋อ ยังไงยังไงทิ้งคบเพลิง อืม เยอะนะครับผมต้องบอกว่าเยอะเยอะเยอะเลย เยอะเยอะมากๆเนาะ เออ นะ โอ้โหดูแต่ละตัวเดี๋ยวขอดูเลือดก่อนเดี๋ยวขอดูเลือด แต่ละตัวก่อนอ่าตัวนี้โอ้โหเลือดเหลือพันเดียว อันนี้เลือดเหลือพันเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอีกตัวไปไหนอีกแล้ววะ อ้าวหายอีกแล้ว อ๋อ มานี่ดิลูกเออ ตายเลยพวกนี้ ไม่เคยอยู่กันครบเลย โอเคตัวนี้เลือดอืมแต่ละตัวเกือบตายทั้งนั้นเลยเนี่ย เอ้ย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 โอ้โหเยอะเยอะยิงไง ยิงยิงยิงเอาพุ่งไปแล้วครับผม โอ้ยพุ่งไปนี่โอ้โอ้เอาเอาเอา ยิงไปยิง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 เออเออ เออโอ้โหมามาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเยอะไปปะ เฮ้ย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 โอ้โอ้เอาเอาเอาเออนั่นแหละนั่นแหละลูกลุมมันลุมมันลุมมัน โอ้ยเวลมันสูงมากเลยนะโอ้ยดูดูดูแมงป่องห้าร้อยโอ้โหเวลห้าร้อยยิง ลูกโอ้ยทำไมไป เหมือนขัดแข้งขัดขากันเองนะนะทีเนี้ย <laughs> เออดูเอาเอาเอาไปลุยลุยมันลุย ลุยเออจัดการมันลูกจัดการมันนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เออ เอาเอายังไง เออ โอเค อืมเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูเลือดมันก่อนนะผมเลือดมันลดเยอะเนาะโอเคเดี๋ยวพี่ขออนุญาตปั๊มเลือดมันก่อนแล้วกันเนาะเออปั๊มเลือดให้มันมันจะได้แบบ ไม่ตาย <laughs> เอาอะไรอีกวะเนี่ยโอ้ยพุ่งอีกแล้ว <laughs> สายบวกนะผมสายบวกโอ้ยลงน้ำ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 เราสู้มันไม่ได้ลงน้ำสู้มันไม่ได้ เราปืนยิงมันไม่ได้เนี่ยผม อืม อ่ะมามา โอเคไปโอ้โอ้แมงมุมแมงมุมแมงมุมเออมาดิมาดินี่เป็นทับหน้าแทนแล้วนะครับผมคือพี่ไม่เอาลูกๆนำแล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวพี่นำเองดีกว่ามาเลย โอ้ยเห็นแล้วเหนื่อยใจเนี่ยผมลูกๆเอาเอาเอาพุ่งไปแล้วพุ่งมาสายปีดพุ่งไปแล้วหนุดโอ้เอามามามาเอาให้หมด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 เออได้หมดได้หมดถ้าสดชื่นเออเอออืมอืมมาดิโอ้โหโดนต่อยไปแล้วทีนึงโอ้จะสลบไหมเออโอ้โหดูโอ้ยฝ่าด่าด่าดงเออรู้จักรู้จักซะแล้วรู้จักน้อยไปซะแล้วรู้เปล่าเออเออรู้จักไอ้ Donut Dodo น้อยไปซะแล้ว แม่ โอเคเอาเอาเอายัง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 ห้าวยังห้าวยังห้าวแล้วฟันเข้าไปสิ เออเอายังยังมีอีกยังมีอีกอืม โอเคไข่แมงป่องเก็บไว้ครับผม รู้สึกไอ้ไข่แมงป่องนี่ทีเล็กจะชอบกินเนาะเออทีเล็กมันชอบกินอะไรแปลกๆเว้ยกินไข่แมงป่อง เออไข่กงไข่ไก่มีเยอะแยะไม่กินกินไข่แมงป่อง อืม โอเคครับผมจากที่พี่ปั๊มเลือดของมันมาจนเต็มแล้ว ก็พร้อมจะไปต่อแล้วนะครับผมเออ โอ้นี่ก็หนัก ไอตัวนี้ล่ะไอตัวนี้ก็หนัก อืม โอเค <laughs> หนักทุกตัวไหมเนี่ย เดี๋ยวอ๋อ ของมันเยอะไงมันเลยหนักนะครับผมอืม ทิ้งไป โอเค เออกินไป เรียบร้อยไปลุย เออเข้ามาเข้ามาตามกันเข้ามา เออ โอเคตามมาเออมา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 นี่เออมันเข้าถูกแล้วเข้าถูกก็ตามมา เออตามเข้ามา อืม เหมือนมีภาระนะผมไม่ได้เหมือนมีแบบเอามาช่วยอะไร เอามันมามันติดนู่นติดนี่อ๋ออ๋ออุ้ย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 มาเยอะละเยอะละเยอะเยอะเยอะโอ้โหเยอะ เยอะเยอะโอ้โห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 ไม่ได้การไม่ได้การลงไปช่วยลูกลงไปช่วยลูกลงไปช่วยลูกโอ้ โอ้ยอะไรวะเนี่ยมองอะไรไม่เห็นแล้วโอ้ อ้ายโอ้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 ยมาเออดาบฟันมันเออเออลงมาช่วยลูกลงมาช่วยลูกลงมาช่วยลูกเออ เออเออนี่อ่ะไอ้ไงนี่ไง เออไอ้พวกนี้เนี่ยมันขัดแข้งขัดขากันเองเอาเอาเอาวิ่งกันให้พลาดเอาเดี๋ยวก็หลงกันเอา เออยิงไปอืมอืมอืม นี่ อ๋ออ๋อยังยังมีอีกคือบอกเลยนะว่าถ้ำนี้มันมากนะผมน้องๆคนไหนชอบความแบบ ความตื่นเต้นเนาะลงมาไม่ต้องเอาตัวอะไรมาด้วย <laughs> ลงมาตัวเปล่า เออแต่พี่เอามาเพื่อเอาลูกๆมาเป็นสีสันเพื่อสนุกเนี่ยผมเออเอามาดีไหนๆก็ไปจับมาแล้วนะเอามาลงด้วยกันเลย เอออ่าดิเออนั่นแหละนั่นแหละมาดิยิงไปยิงยิงเออ เออถ้าอยากลงได้ของอย่างเดียวนะผมก็แนะนำให้เอาโอ้โอ้เอาตะขาบหรือแมงมุมมาเนาะง่ายกว่านะฮะ เออ อย่ามาลงแบบพี่เลยนะผมพี่แนะนำอย่ามาลงเลยเนาะเออแล้วมึงลงทำไมล่ะไอ้โดนัท <laughs> ก็ มันเนื้อผมเอามันเนาะหาความตื่นเต้นในชีวิตหน่อยเออ มาลงมา อืม อาทิตย์นี้ก็ไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะผมเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนาะพี่ไลฟ์สดเนาะโอเค อือฮึหมดละอ่ามาออกมาลูกออกมา เออออกมาลูกออกมา อ่ะมา เฮ้ยมันมาแล้วลูกมันมากันแล้วลูกลูกลุยลูกลุยลูกลุยอุ้ยอุ้ยมาแล้วลูกมาแล้วลูกลุยลูก เอ้ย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 เหลือลุยมันลุยมันลุยมันนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละวิ่งวิ่งวิ่งเออนั่นลุยลุยลุย เออเราอ้อมเข้าหลังนี่นี่อ้อมเข้าหลังอ้อมเข้าหลังโอ้โหเลเวลห้าร้อยกว่าเลเวลมันเดือดกันมากเลยนะโอ้มาดิเออเออเออ เออ ยังไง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 โอ้โหดูแต่ละตัวแต่ละตัวอืม เอาค้างเอากระตุกเอา เอาเอาเอาเออ ให้มันได้อย่างนี้สิโอ้โหมากระตุกเออ โอเคโหนี่เลือดท่วมเลยนะผม อ่าแล้วตัวหายไปไหนแก เฮ้ยทำไมพวกเองมาไม่เคยจะพร้อมหน้าพร้อมตากันสักทีเลยเนี่ย ใครหายไปเนี่ย โอ้ หายไปไหนอีกตัว โอ้ตาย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 มันไม่เคยมาพร้อมกันเลยเนี่ยผมอืม อันนี้ก็เลือดจะหมดอีก อือฮึ เอา เอาเข้าไป เออ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่สั่งให้มัน stop ก่อนนะครับผมเดี๋ยวพี่ไปตามอีกตัวนึงก่อนแป๊บนึงเนี่ยมาเป็นภาระเหลือ <laughs> ลงคนเดียวก็ได้มั้งเนี่ย เอามาเป็นภาระเฉยๆเนี่ยเออ โอ้โหแล้วมันไปไหนแล้ววะเฮ้ยหายไปแล้วเอาไหนเรียกมันด้วยอยู่ไหนวะ โอ้โหอยู่นี่ อืม ไปเลยเร็วๆเร็วๆเลยให้ว่องเลยเราอ่ะ อืมติดอะไรก็ไม่รู้ นี่ เอ้มัวแต่ตะเหลตะไหลอยู่นั่นแหละมาตามมาตามมาพี่ๆเองรออยู่ข้างนอกแล้วเออ โอเคมาแล้วนะผมอ่ะมา ตามมาตามมาตามมาเออมานี่อันนี้อะไร เอาเดินกันให้ว่อนอีก มานี่โอ้ แต่ละตัวแต่ละตัวกู <laughs> โอ้ย เออ นี่อะไรไข่แมงป่องนะผมเก็บไว้เก็บไว้หมดอะไรเป็นไข่เก็บไว้หมด อืม เอาไปไหนแก้วอีกตัวไปไหนแก้ว อยู่ตัวเดียวเอาอีกตัวล่ะ โอ้ยไม่หาแล้วนะผมปล่อยแล้วทีนี้ไม่สนใจแล้ว <laughs> วิ่งแล้วเออโอ้โหเดินกันแบบ ให้มันวุ่นวายกันจริงๆเลยเนาะโอ้ย ไดโนเสาร์ในนี้มันก็ไอ้พวกแมงป่องแมงป่องมันก็เกิดกันเรื่อยๆเนาะถ้าอยู่นานๆไปเดี๋ยวจะแย่เอานะครับผมต้องรีบหน่อย โอเคเราได้ artifact แล้วนะครับผมไป อืม กินน้ำก่อน เออไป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  แล้วทางออกอยู่ไหนได้ทีนี้อ้าวหลง <laughs> เออแล้วทำไมไม่เปิดไฟนะเออ เออเฮ้ยยังมีตัวตามเข้ามาเว้ยอันนี้เนี่ยมันตามเข้ามาเออมาสองตัวแล้วอีกตัวล่ะ ตัวอยู่ไหนอะ อะอีกตัวมันอยู่ไหน อ๋อ ได้อีกตัวโอ้โอ้มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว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 โอ้โหโดนกัดไปทีอื้อหือ เออโอ้โหมาไม่หยุดไม่ยั้งมาไม่หยุดไม่หย่อนเออเออมาดิเอาเอาเออมาดิมาดิมาดิเออมาดิ นั่นแหละเออ อ๋อโอ้ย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 มาแล้วมาสามตัวแล้ว สามตัวสองตัววะมองไม่ทันเอามีมาดิอืมอืม อืมอืม โอ้โหโดนหนักโดนหนักโดนยับเลยนะผมโอ้เยอะแยะเยอะแยะไปหมดเอา เอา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 ลุยลุยลุยเออ เออเออมาดิอือโอ้เยอะเยอะเยอะหมาเราก็โดดไปเรื่อยเลยนี่ วิ่งกระโดดไปเรื่อยเลย อ๋อมาอืมฟันเข้าไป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 โอ้โหเยอะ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 ตรงนี้เยอะ เยอะโอ้โหโอ้โหมาอะไรกันเยอะแยะวะเนี่ย เอายังยังแมงมุมแมงมุมว่ายน้ำแมงมุมว่ายน้ำโอ้โห อ้าวมาครบสามตัวนี่หว่า <laughs> โอเค อ่า โอเคลูกๆมานี่เร็ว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 มานี่มานี่ อ่ามาลูกมาตามมาตามมามานี่เร็ว เดี๋ยวทิ้งก่อนตัวหนักมากนะผมตอนนี้ อืม อืม ทิ้งให้หมดทิ้งหมดทิ้งหมดทิ้งหมดเออ โอเคมาแล้ว อีกตัวเอ้าอีกตัวไปวิ่งในน้ำอีก ไล่กัดอะไรอีกแล้วโอ้มานี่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  เออ โอ้ยไปลากแมงป่องไป <laughs> โอ้ไปลากงานไม่พออีกโอ้ยตายตายลงคนเดียวง่ายกว่าไหมเนี่ยง่ายกว่าไหมเนี่ย อืมอืม เออ ลงคนเดียวง่ายกว่าไหมง่ายกว่าไหมฮะ เออ โอ้โห โอ้ย <laughs> โอเคเดี๋ยวพี่สต็อปลูกๆไว้ตรงนี้แล้วลงกลับเองดีกว่าเดี๋ยวออกนอกถ้ำค่อยไปเรียกมันกลับมาเนาะไป ไปลุยลุยอืม เอามาดิมาดิมันเหมือนลงคนเดียวจะสบายกว่านะครับผมมามามาเออลงคนเดียวเนี่ยเอามีดฟันไปดีกว่าเอออืมอืม เฮ้ย เออ มีไหมยังมีไหม เดี๋ยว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 ขอ หนักหนัก โอ้โหโอ้โหโอ้โหอยู่กันนี่เพียบอยู่กันนี่เพียบอยู่กันนี่เพียบยิงยิงยิงเดี๋ยวนะพี่ยิงแล้วมันมันติดฝาผนังวะน่ะอะไรวะ งงวะ ทำไมมันยิงติดฝาผนังเออมาดิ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  มาดิมาดิมาดิยิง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 ปืนกลทำอะไรมันไม่ค่อยจะได้เลยเนาะ ไอ้พวกนี้อืมอืมทิ้งไป มา มาเออ จะมองเห็นแล้วมาอืมอืม ฟันไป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 เดี๋ยวค่อยไปเรียกมันออกไปข้างนอกนะครับผมถ้าเกิดมันไม่ตามออกมา เออโอเค อันนี้เออเออฟันฟันฟันไว้ฟันเออเออมาดิอืมอืม เออยังยังข้างล่างยังมีข้างล่างยังมีกระโดดดึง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 กระโดดกระโดดอ๋อหืม หืมกระโดดกระโดดกระโดดทำไมกระโดดทำไม นี่อะไรเนี่ย artifact อ่าโอ้ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะพี่ว่าดาบพี่ว่าน่าจะโอเคกว่า damage น่าจะแรงกว่าไป ลุยต่อกลับนะครับผมต้องรีบออกจากถ้ำโอเคไปลุย อ่าเดี๋ยวเรากลับทางนี้อืม คือ สองสองสาม อี พี ที่ผ่านมานี่คือจะเป็นการลงถ้ำซะส่วนใหญ่นะผม เออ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 เดี๋ยว อี พี ต่อต่อไปพี่ก็จะเริ่มไป บวกกับกีก้าแล้วนะครับผมแล้วก็มีโปรเจกต์เนี่ยผมที่จะจับไททันนะครับผมในเร็วๆนี้นะครับผม เออต้องใช้เวลาหน่อยเนาะอาจจะไม่เกินอาทิตย์นี้นะครับผมเออน่าจะ ไม่เกินวันเสาร์นี้เนาะพี่คิดว่านะ <laughs> เดี๋ยวพี่จะรีบทำนะครับผมไททันก็จะมาเป็นลูกพี่แล้วนะผมแต่ขออนุญาตนะผม เก็บเลเวลอีกสักนิดหนึ่งไปทำ quest กำกำจัดกีก้าซะหน่อยเนี่ยผม เออวันจันทร์นี้ไม่มีคลิปลงเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากเดี๋ยวพี่ขอหยุดสักหนึ่งวันเนาะเออแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะเอาเวลานั้นไปเก็บเลเวลนะครับผมแล้วก็ เตรียมของจับไททันเนี่ยเออโอเคบัดลุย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 มาดิมาดิเออเออ อืมอืมนี่ไงนี่ไงนี่โอ้โหเยอะเยอะจริงเยอะจริงอะไรจริงโอ้ในถ้ำนี้มันเยอะมากเยอะอือ อืออืม อุ๊ยน้ำหนักน้ำหนักเออน้ำหนัก น้ำหนัก เกินแล้วนะผมตอนนี้ขยับแทบไม่ได้เออปืนสอยโอ้โหยิงปืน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 มันอืมช้ามันต้องดาบมันต้องดาบ ดาบอืมถ้าถ้ำนี้เนี่ยผมมัน drop ไอ้นี่ด้วยนะครับผมแปลนดาบเนาะดาบเนี่ยพี่ก็ดาบที่พี่ใช้เนี่ยก็ drop จากถ้ำนี้นะครับผมแปลนดาบก็ไปสร้างเอาก็ใช้ใช้เหล็กเยอะหน่อยก็ขยันหาหน่อยนะผม <laughs> ใครมี God Mode ก็เปิด God Mode ไปเลยครับแต่พี่หาเองเนี่ยเพราะว่าพี่จะเอา Ember ตอนนี้ Ember พี่ขาดแคลน เออพี่จะเอา ember ฟาร์มจากไอ้พวกแร่เหล็กเนี่ย หนักเกินทิ้ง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 ให้หมดทิ้งให้หมดเนี่ยแล้วมันก็ได้ไอ้นี่ด้วยคีตินเยอะมากนะผมในถ้ำนี้สำหรับคนไหนที่ บอกเลยนะว่าโคนไม่พอใช้เนาะในถ้ำนี้เนาะมาฟาร์มเนี่ยผมมาฟาร์มคีตินเนี่ยผมแล้วก็ไปฟาร์มหินเนาะแล้วก็ไป craft เนี่ยผม craft โคนเนาะเออบอกเลยว่าโคนก็มีใช้แบบไม่จำกัดนะถ้าเราลงถ้ำนี้บ่อยๆอ๋อ มามามาดิมาดิ เออ โอเคครับผมก็หลังจากที่เราลงถ้ำนี้แล้วก็ อี พี หน้าก็คงไม่มีอะไรวันนี้พี่ที่มาลงถ้ำนี้เพราะว่าพี่มาทำ quest นะครับผมเก็บเลเวลด้วยเพราะว่าพี่จะทำ quest เคลียร์ถ้ำเนาะเออพอทำ quest เคลียร์ถ้ำเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่ามันจะได้ปืนนะครับผมปืนอ่า โอ้โหมืดแล้วเดี๋ยวมันจะได้ปืนแบบกระสุนไม่จำกัดแล้วพี่จะมาลองให้น้องๆดูนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ <laughs> ดูเลยไอ้ลูกๆของพี่อยู่เต็มหน้าถ้ำเลย <laughs> โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตตัดคลิปนะครับผมไปเป็นตอนเช้าเลยเนาะเออไปครับผม โอเคครับผมก็นะฮะตอนนี้พี่ก็เช้าแล้วเนาะพี่ก็ขี่กิฟฟอนมาเนาะก็ quest นะครับผมที่พี่จะรับก็คือเป็น quest artifact นะผมนี่โอเคพอเรารับปั๊บมันก็จะมันคือ quest ตัวนี้จะโผล่ก็ต่อเมื่อเรามี artifact อยู่ในมือแล้วนะฮะ เราก็รับมาเลยแล้วก็ตรงดิ่งนะผมตอนนี้มันก็บอกให้เราอ่ะไปที่แท่นเนาะ ไปที่แท่นแรก artifact นะผมพี่ก็ไปเสาแดงก็เสาแดงใกล้บ้านพี่ที่สุดนะครับผมอืม โอเคเดี๋ยวเราก็ไปไปบินไปเรื่อยๆฮะ อ่า โอเคไปเออโอเคถึงแล้วปั๊บตรงจอดอืมนี่ มา เรามาแลกอันนี้กันเลยดีกว่านะครับผมแลกปืนนะฮะ เออปืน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  โอเคปั๊บมันก็บอกให้เรากดเข้าไปที่ artifact หนึ่งครั้งแล้วให้เราทำการแลกของนะครับผม คือ quest เนี่ยมันมีแค่ครั้งเดียวเนาะแล้วมันก็จะให้ปืนเราแค่กระบอกเดียวน้องก็น้องๆก็อย่าทำหายด้วยเนาะแต่สำหรับพี่มันก็เป็นปืนที่ไม่ค่อยแรงเนาะเนี่ยปืนเนี่ยครับผมมันก็เป็นปืนที่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ว่าประเด็นหลักนะครับผมก็คือปืนตัวนี้เนี่ยผมมันเป็นกระสุนไม่จำกัดเนี่ยผม ไม่ต้องใช้ God Mode ก็กระสุนไม่จำกัดเนาะขอแค่มีลูกกระสุนละหนึ่งลูกนะฮะเห็นไหมตอนนี้พี่มีสามสิบลูกน้องๆเห็นรูปลูกกระสุนด้านล่างไหมครับผมเห็นปะมันเป็นขึ้นเป็น infinity นะผมไม่มีวันหมดเนาะยิงได้รัวๆนะครับผมอันนี้พี่เปลี่ยนแม็กไปก็ไม่มีผลอะไรนะผมแถมปืนมันก็ เหมือนเป็นปืนใน dungeon ด้วยป่ะแล้วเราไปลองเลยนะผมเรื่องความแรงนี่เท่าไหร่เนี่ยผมแต่พี่คิดว่ามันไม่แรงเท่ากับน้องๆไปหาอาวุธในถ้ำเนาะ <laughs> ไอพวกขอบฟ้ามันจะดีสักกว่าเนี่ยผมมา อันนี้ไว้เล่นยิงเป้าขำๆได้เนาะโอเคมาลองดูกันเลยครับผมมีจระเข้อยู่ตรงนั้นตัวหนึ่งนี่มาเป็นเหยื่อซะเออแล้วกูจะเปลี่ยนลูกกระสุนทำไม <laughs> มันเคยชินนะผมมีปืนแล้วมันชอบกดเปลี่ยนยิงไปยิงไปยิงไปเห็นปะไม่มีหมดเนี่ยผมยิงไปเรื่อยๆไม่ต้องใส่ครับผมมงแม็กยิงจนตายเนี่ยยิงไปนี่ก็ยิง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 เข้าไปไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องกระสุนอีกแล้วนะผมได้ปืนนี้มาอืมอืมหมดหมดเนี่ยผมหมดโอ้ยังยังเหลือยังไม่หมดยังเหลืออีกตัวอียังไงยังไงดิวโล เดี๋ยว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 เออเดี๋ยวเดี๋ยวเออ เออลูกซองเรามันจะแรงตะกว่านะผมปืนนี่ยิงตั้งสิบลูกสิบนัดยังไม่ตายเลยดูดิ แต่ว่าด้วยความที่มันกระสุนไม่จำกัดเนี่ยผมเออ มันก็จะนี่แหละประมาณนี้เนี่ยผม โอเคไปมานี่กิฟฟอนมาลูกตามมาไปเราไปลองกันอีกสักตัวหนึ่ง เออลองกับตัวไหนดีอืมฮึ อ่าเดี๋ยวข้ามไปฝั่งกันนู้นก่อนอืม โอเคไปกระโดดข้ามไปปื๊บเออนี่ลูกๆพี่นะผมพวกปลาหมึกโมซอซอก็จอดไว้ที่เดิมเนี่ยเดี๋ยวว่าวันหลังก็จะลงทะเลบ้างเนี่ยผมลงบ้างไม่ลงบ้างเนาะพวกเจอตัวแบบปลาหมงปลาหมึกคือผสมพันธุ์ปลาหมึกก็น่าสนใจนะพี่ยังไม่เคยผสมพันธุ์ปลาหมึกเลย <laughs> เออสัตว์น้ำพี่ยังไม่เคยผสมพันธุ์เดี๋ยวพี่ไปหาโมซาซอมาผสมพันธุ์นี่หว่า น่าสนใจนะผมเออมาดิมาดิมาดิเออเนี่ยยิงไทรเซราทอปสามเขาเนี่ยมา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 โอ้โห ยิงไปยิงไปกี่นัดแล้วเนี่ยกี่นัดแล้วเนี่ยนับบ้างไหมไม่ได้นับนะผมเป็นสิบนัดแล้วเนาะมันยังไม่ตายไทรเซราทอปเออยิงไป ยิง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 แต่ยิงเข้าหัวมันไม่ค่อยเข้านะผมอืมเอายิงไปโอ้โหดูดิตัวเต็มไปด้วยรอยลูกกระสุนเอามาเออเออยิงไปยิงใกล้ใกล้ตายยังใกล้ตายยังใกล้ตายยังเอออืมอืมเออโอ้ย <laughs> บินนะไทรเซราทอปบินได้เว้ย เออเออยิงไปยิงไปเออเรียบร้อยครับผมโอ้โหกว่าจะตาย โอ้เอาดาบเอาดาบฟันเฉาะเดียวนี่เรียบร้อยไปแล้วนะครับผม โอเคมา ไหนมีตัวอะไรจัดการอีกไหม เออดิไอ้นี่นี่โดโดเนี่ยโดโด <laughs> ยิงโดโดยังไม่เข้าเลยคิดดูเอา เออนี่ยิงไปเออ อืมตาตามหลังไปไอ้เงี้ยไอ้เงี้ยไม่ไม่โดนเออไม่โดนไม่โดนโดนละโดนละโดนละ เออเออนี่ไม่โดนอีกนัดหนึ่งอืมจะตายไหมจะตายไหมอีกนัดหนึ่งจะตายไหมจะตายไหมไม่ตายไม่ตายโอ้ยไปนู้นแล้วโอ้ยเอ้าเรียบร้อยครับผม ไม่ทันเนี่ย <laughs> อืมโอเคครับผมก็มีประมาณนี้นะผมกับปืนเนี่ยผมปืนไม่จำกัดลูกกระสุนเนาะที่ได้มาแบบฟรีๆไม่ต้องเสียตังค์ซื้อนะครับผม โอเคครับผมก็ตอนนี้นะก็ได้เวลานะผมไปปิดคลิปกันดีกว่านะครับผม อืมไป ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับการลงถ้ำกับหมาป่านะผมของ Donut Dodo เนาะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยและใต้ล่างคลิปก็มี Facebook แฟนเพจ แล้วนะครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์เข้าไปกดติดตามกันได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอกราบลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผม อี พี หน้าจะทำเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับวันนี้ก็ต้องกราบลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายเจอกันวันอังคารครับผม